เอกพิรุณแพ้วพลสงฆ์รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมและชมการฝึกซ้อมรบของทหารกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูผลัดที่สองที่กองพันทหารราบที่สองศูนย์การทหารราบค่ายธนรัฐอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งจะเดินทางไปประเทศซูดานในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้และก็จะปฏิบัติภารกิจเป็นเวลาอย่างน้อย หก เดือนนะคะตามนโยบายของกองทัพไทยโดยมีพันโทณรงค์ฤทธิ์ปานิกบุตรเป็นผู้บังคับการกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูผลัดที่สองซึ่งในการฝึกครั้งนี้ค่ะก็ได้นำผลจากการฝึกครั้งแรกมาปรับปรุงโดยเฉพาะการฝึกใน สี่ สถานีก็คือการต่อต้านการซุ่มโจมตีการรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญและเจ้าหน้าที่ ยู เอ็น การแก้ไขปัญหารถเสียรถติดลมการช่วยชีวิตในขณะรบรวมถึงการซักซ้อมการประสานงานการปิดล้อมตรวจค้นนอกจากนี้นะคะก็จะมีการนำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงไปแนะนำให้กับชุมชนและก็ประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ของประเทศซูดานอีกด้วยค่ะ
ส่วนกำลังผลัดที่หนึ่งนะครับที่ประจำการอยู่ที่เมืองมุกจ้าประเทศซูดานตอนนี้ในส่วนของกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูวันนี้มีภารกิจอะไรบ้างติดตามพร้อมกันจากทีมข่าวภาคสนามครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปติดตามกองร้อยยานยนต์ที่ สอง กองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟู ออกปฏิบัติภารกิจการลาดตระเวนพื้นที่ ไอ ดี พี Camp รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราจะไปติดตามกันครับ
การลาดตระเวนเป็นภารกิจหลักที่ยูนิมิตได้กำหนดให้กองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟู ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องและครอบคลุมพื้นที่รับผิดชอบ วันนี้ทีมข่าวภาคสนามจะพาท่านผู้ชมไปชมการลาดตระเวนประจำของกองร้อยยานยนต์ที่สอง กองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูครับ ร้อยเอกฉกาจอาทิตย์ ผู้บังคับกองร้อยยานยนต์ที่สอง ได้กล่าวถึงการเตรียมการและวางแผนการปฏิบัติภารกิจการลาดตระเวนประจำว่า
สำหรับภารกิจในวันนี้นะครับเป็นภารกิจในการลาดตระเวนประจำวันที่หมู่บ้านเทนดี้ โดยหลังจากที่กองร้อยได้รับการแบ่งมอบภารกิจจากฝ่ายยุทธการเรียบร้อยแล้ว ทางกองร้อยก็ได้มอบให้กับหมวดยานยนต์ที่หนึ่งแต่ก่อนที่จะออกภารกิจต้องทำการบรรยายสรุปให้กับทางเจ้าที่มีหลอบอันโพซึ่งเป็นเจ้าที่ที่มีหน้าที่ในการรายงานสถานการณ์ในพื้นที่ ได้ทราบถึงรายละเอียดทั้งหมดของภารกิจ
การลาดตระเวนประจำเป็นการปฏิบัติภารกิจเพื่อเข้าพบปะรวบรวมข้อมูลข่าวสารและเยี่ยมเยียนประชาชนในพื้นที่ เช่น ไอ ดี พี Camp หรือหมู่บ้าน ท่านผู้ชมครับ เส้นทางการลาดตระเวนในวันนี้แปลกแตกต่างจากครั้งก่อนเป็นอย่างมากครับ วันนี้ต้นไม้แผ่กิ่งก้านคลุมเส้นทาง จนบางครั้งแยกไม่ออกว่าจะเป็นเส้นทางเดิมหรือเปล่า และที่เคยเป็นเส้นทางก็กลายเป็นแปลงเกษตรชั่วคราวของชาวบ้านไปเสียแล้ว เส้นทางบางเส้นทางก็เป็นทางน้ำด้วยปัจจุบันเข้าสู่ช่วงของฤดูฝนครับ พลขับรถได้กล่าวถึงความแตกต่างของสภาพเส้นทางที่ใช้ในการลาดตระเวนในห้วงฤดูร้อนกับฤดูฝนในปัจจุบันว่า
ในฤดูร้อนเนี่ยพื้นถนนก็จะแข็งครับ แต่ก็จะเต็มไปด้วยฝุ่นครับ ก็จะมีปัญหาในเรื่องการตรวจการระยะไกลๆนะครับ ระยะห่างระหว่างรถแต่ละคันก็จะร้อยเมตรขึ้นไป ก็จะมีปัญหาเรื่องทัศนวิสัยแล้วก็การคุ้มกันขบวนครับ พอมาถึงช่วงนี้ฤดูฝนเนี่ยถนนที่เคยเป็นฝุ่นก็จะกลายเป็นโคลนครับ บางครั้งก็จะมีฝนมาพร้อมกับลมพายุครับพลขับก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นครับ
แต่สิ่งที่ยังเหมือนเดิมไม่แตกต่างจากทุกครั้งที่ออกปฏิบัติภารกิจในการลาดตระเวน นั่นคือประชาชน ทั้งเด็กผู้ใหญ่ชายและหญิง จะโบกไม้โบกมือ แสดงออกถึงความเป็นมิตรที่ดีตลอดเส้นทาง ระหว่างการลาดตระเวนได้พบกับชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ผู้บังคับชุดลาดตระเวนจึงสั่งการให้ขบวนลาดตระเวนหยุดขบวน เพื่อเข้าพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับชาวบ้านกลุ่มดังกล่าว การหยุดขบวนได้จัดระบบการรักษาความปลอดภัยโดยอัตโนมัติ เมื่อการพบปะพัฒนาสัมพันธ์เสร็จสิ้นเรียบร้อยผู้บังคับชุดลาดตระเวนได้สั่งการให้ขบวนลาดตระเวนเคลื่อนที่เพื่อปฏิบัติภารกิจต่อไป การลาดตระเวนประจำของกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูในครั้งนี้ได้สร้างความเชื่อมั่นและเชื่อถือต่อประชาชนต่อยูนามิตและสร้างชื่อเสียงในนามของกองทัพไทยอย่างน่าภาคภูมิใจครับ จ่าสิบเอกอภิชาติจงอริยตระกูลถ่ายภาพ จ่าสิบเอกคทาเมาอุดม รายงานจากฐานปฏิบัติการมุกจ้าเมืองมุกจ้าประเทศซูดาน
เอาละค่ะ